กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาดามก็บ่มีหยังดอกค่ะ มื้อนี้มาดามสิมาเบิ่ง มาดามไปช้อปปิ้งไปซื้อของอาหารสดมานะคะ อยู่เมืองอังกฤษของเฮานี่นะคะ หมดเงินไป 285 ปอนด์พี่น้องจ้า ก็ประมาณหมื่นกว่าค่ะ 11,000 กว่าๆ นี่แหละค่ะพี่น้องจ้า นะคะ ว่ามาเบิ่งว่ามาดามได้อีหยังมาแหน่นะคะ ก็สิไปซื้อมาไว้นี่บ่แม่นหยังเด้ค่ะ เพราะว่าช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นี้เขาเจ้าว่าแดดมันสิดี แล้วหนึ่งทางรัฐบาลว่าให้คนเนี่ยออกไป ให้คนออกไปทางนอกได้มากขึ้นนะคะ แต่ก็ต้องยังระวังอยู่นะคะ คือก็ต้องยังรักษาระยะห่าง แล้วก็ใส่ถุงมือ ใส่หน้ากากนะคะ พี่น้องจ้า โอเค เอามาเบิ่งกันเลยว่ามาดามได้อิหยังมาแหน่เนาะค่ะเนาะ ก็ได้หมูได้ปลานะคะ มีปลานิลนะคะ ได้ปลานิลมาสองตัว แล้วก็ได้ปลาแซลมอนมาสองแพ็คนะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ นี่ได้ปลาแซลมอนสดมาสองแพ็คนะคะ แล้วก็ได้ปลาซีบาทมา แล้วก็ได้ไก่ ไก่ที่เขาย่างแล้วนะคะ ตัวละ 3 ปอนด์ 99 ตัวใหญ่ๆ พี่น้องจ้า แล้วก็สิมีหยังแหน่ แล้วก็มีพวกขนม บักถั่วนะคะ บักถั่วอันนี้มาดามมักมักค่ะพี่น้องจ้า ถุงนี้ 15 ปอนด์นะจ๊ะ แล้วก็อันมีกีวีสามี กีวีสีทองนะคะ แยม แล้วก็แอปเปิลส้ม ข้าวโพดนะคะ ที่มาดามไปซื้อมา แล้วก็เบียร์ของสามี ซีเรียลลูกนะคะ แล้วก็เป็นพวกหมูค่ะพี่น้องจ้า หมูสดนะคะ เดี๋ยวมาดามก็สิแบ่งๆ แล้วก็เอาใส่ซองแข็งไว้ แล้วก็แลมนะคะ มีแลมนำนะ มาดามได้ซื้อแลมมาพร้อมนะคะ พี่น้องจ้า นี่แหละค่ะ แล้วก็เป็นพวกน้ำผลไม้ค่ะ น้ำผลไม้ แล้วก็ไข่ลังหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้ก็สิเป็นสวีทแพนเค้กค่ะพี่น้องจ้า เอาไว้จะกินเล่นนะคะ กินกับนมแซ่บค่ะพี่น้อง แล้วก็ขนม <coughs> ขนมกรุบกรอบนะคะ แล้วก็ชุดอีหล่ามาสองชุดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันอากาศดีนะคะ ซื้อชุดซัมเมอร์ให้นางแหน่ นางมักสวยมักงามอยู่ค่ะพี่น้องจ้า <laughs> นะคะ อันนี้ก็ขนมค่ะ ขนมกรุบกรอบเฮานะคะ มีปีกไก่นะคะ มีเอิกไก่นะคะ แล้วก็ซื้อเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็ซื้อชีสนะคะ ชีสแผ่นนะคะ ชีสเป็นแผ่นบางๆ ที่เขาสไลด์มาแล้วนะคะ มื้อนี้ปื้มพากันไปช้อปปิ้งอยู่คอสโก้ค่ะพี่น้องจ้า นะคะ เลยซื้อมาตุนไว้อีกนะคะพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันดี คนสิออกไปซื้อของหลายนะคะ คนเขาเจ้าไปซื้อของหลายก็บ่อยากไปหม่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีโค้กนะคะ มีครัวซอง ขนมปังกินกับชากาแฟนะคะพี่น้องจ้า แล้วก็อันขนมปังสำหรับเบอร์เกอร์นะคะพี่น้อง แล้วก็ขนมปังสำหรับเฮ็ดโทสต์นะคะพี่น้อง สีขาวสีน้ำตาลนะคะพี่น้องจ้า นี่แหละค่ะ ของที่ได้มามื้อนี้ก็หมดหมื่นกว่าบาทนี่แหละพี่น้อง ได้มาเท่านี้ล่ะนะคะ ที่มาดามไปซื้อไปหาไปตุนเนี่ย เพราะว่าบ่อยากไปเบียดนะคะ บ่ทันได้อยากออกไปซื้อของในตอนที่ว่าหาแบบว่าคนออกไป ซื้อของหลายช่วงวีคเอนด์นะคะ อากาศดีคนไปซื้อของ ผู้ระวังก็มี ผู้บ่ระวังก็มีพี่น้องนะคะ ระวังในที่นี้ก็คือระวังการป้องกันเกี่ยวกับไวรัสเฮานี่แหละค่ะ คันคนมันหลายเฮาก็บ่อยากไปเบียดเสียดเนาะ ก็เลยจัดการเตรียมไว้ซะก่อนพี่น้องจ๋านะคะเนาะ อันนี้ก็สิได้อยู่ดอกประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะ เพราะว่าในครอบครัวมาดามก็สิมีมาดาม มีสามี แล้วก็มีลูกสามคนนะคะเนาะ ก็มีน้องฝ้าย น้องชัด แล้วก็น้องจัสมินนะคะ เนี่ยก็เลยต้องแบบว่า ต้องออกไปหาซื้อมาไว้ มาตุนไว้กันค่ะพี่น้องจ๋า ก็สิมาแบ่ง มาดามก็สิมาแบ่งเป็นแพ็คๆนะคะ เพื่อที่จะได้เก็บเข้าตู้แช่แข็งไว้นะคะ พี่น้องจ๋า <coughs> โอ้ โทษเด้อค่ะเด้อ I love you อีกนั่นล่ะค่ะนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ ของที่ได้มานะคะเนาะ ปลานิล ปลานิลนี่ก็ตกตัวละ 5 ปอนด์กว่านะคะ ตัวละ 5 ปอนด์กว่า 6 ปอนด์กว่านะคะ พี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะ ได้แลมมานำเนาะ นี่ เพราะว่ามักกินปลาค่ะพี่น้อง มาดามมักกินปลา อันนี้มาดามก็สิเอาออกจากถาดโฟมมันเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาใส่ คันเฮาเอาใส่ทั้งถาดเลยนะ มันสิ ถ้าใส่ทั้งถาดเลยนะ มันสิใส่ตู้เย็นยากค่ะพี่น้องจ๋า ใส่ตู้เย็นยากนะคะ แล้วก็มันจะกินพื้นที่ในตู้เย็นนะคะ มาดามก็สิเอาออกจากแพ็ค แล้วก็เอามาพันใส่กับคลิงฟิล์มนะพี่น้อง คลิงฟิล์มอีกเทื่อนึง แล้วก็จั่งเอาเข้าในตู้เย็นนะคะ อันถาดสีฟ้านี่สิบ่เอาเข้าในตู้เย็นค่ะพี่น้องจ๋า นะคะ เอาแต่โตปลานะคะ ปลาอ้วนดีๆ พี่น้อง ตะปอตะแปะอยู่ <laughs> มันก็มากินปลานะคะ อันพวกหมูนี่มาดามตอนใหญ่ๆนี่ ก็สิมาหั่น มาหั่นนะคะ ให้มันเป็นท่อนเป็นตอนเป็นชิ้นนะคะ เพื่อสิเอาใส่ถุงเข้าเก็บตู้นะคะ พวกปลานี่ก็สิแบ่งออกนะคะ อาจจะเฮ็ดเป็นแพ็คละสองโตก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋า เพื่อการที่ว่าเฮาสิได้มีพื้นที่ในตู้แช่แข็งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> แล้วก็ปลาแซลมอนแซลมอนหมู่นี้นะคะ ก็คือว่ากะไว้ว่าให้เฮาพอเอาออกมาเฮ็ดกินแต่ละคาบนะคะ พี่น้องจ๋า นะ เป็นการสะดวกสบายนะคะ นี่ก็คือของที่ได้มามื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะคะ ที่ว่าไปซื้อมาหมด 285 ปอนด์ หมดเงิน 10,000 กว่า เป็นเงินไทยเฮากะ 10,000 กว่าบาทนะคะ พี่น้องจ๋า ของกะคือว่าล่ะค่ะพี่น้อง ราคาก็ตามว่า เพราะว่ามันกะมาไกลเนาะ คันอย่างปลาหนอกปลานิลอิหยังจั่งซี้ ตัวละ 5 ปอนด์ 6 ปอนด์จั่งซี้นะคะ พี่น้อง แต่ด้วยความที่มักความที่อยากเนาะ ก็หาซื้อมานะคะพี่น้อง <laughs> นะคะ ก็ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ อย่าเพิ่งไว้ใจสถานการณ์ไวรัสตอนนี้นะคะ ถึงเขาสิคลายล็อกนิดหน่อยนะคะ คลายล็อกก็คือให้คนออกไปพักได้มากขึ้น ไปออกกำลังกายมากขึ้น คนที่เฮ็ดงานอยู่เฮือนบ่ได้ก็ให้กลับไปเฮ็ดงานได้นะคะ แต่ว่าเฮาผู้ปกติเนี่ย ผู้อยู่เนี่ย เฮาก็ต้องรักษาระยะห่าง รักษาการป้องกันตัวเองนะคะ พี่น้อง ก็คือ อย่าไปใกล้กัน ไปซื้อของก็ห่างกัน 2 เมตรนะคะ ใส่หน้ากาก ใส่ถุงมือ พกเจลล้างมือคือเก่าค่ะ ยังต้องเฮ็ดอยู่ ให้มันเป็นสถานการณ์แบบนี้ไปซะก่อนนะคะพี่น้อง อย่าฟ้าวไว้ใจมันนะคะเด้อ อย่าฟ้าวไว้ใจโควิดนะคะพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันอัตราการคนเสียชีวิต อันนี้มันยังมีขึ้นๆลงๆอยู่พี่น้องจ๋า โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้กะแค่นี้ละจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ กะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำแหน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมาดามสิไปเอาของเข้าตู้เย็นแล้วจ้า พี่น้องจ้า ขอบคุณจ้า
Madam Nuch UK ณ ขอนแก่น โฮมสไตล์แบบบ้านๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และซับสไครบ์นะคะ